สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวหรือยอดคนดูของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าที่หน้า Google นะครับและพิมพ์คำว่า km-social นะครับก็คือ kmsocial เนาะแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกนะครับก็คือ kmsocial.com ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับคนที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีรหัสผ่านหรือว่ายังไม่มีสมาชิกก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนนะครับให้เราเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะให้เราเข้าไปเลยเนาะ ตรงนี้ครับจะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะมันจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยเนาะแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่กดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่กดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งเข้าที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับให้เราเลื่อนไปดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เขาจะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาจะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกใช้งานหรือว่าเลือกใช้เลือกปั๊มได้เลยเนาะ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านทำตามผมได้เลยนะให้มาเลือกหัวข้อเพิ่มยอดวิวตรงนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะ ทางช่องบริการเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ละอันเขาจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกตามผมได้เลยครับให้เราไปเลือกที่ตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายตรงช่องคำอธิบายก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาดูตรงคำเตือนกันตรงนี้นะตรงคำเตือนนะครับจะมีการแจ้งเตือนหรือว่ามีข้อมูลให้บอกกับคุณผู้ชมนะครับ ก่อนที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็สำคัญมากๆเนาะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับทำเกินตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะไปต่อนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดรูปแบบมันจะไม่ทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีอะไรประมาณนี้เนาะ เห็นไหมแล้วก็เขาบอกว่าอย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยนะฮะสาธารณะด้วยนะครับอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาอ่านกันตรงคำเตือนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลแล้วก็มีการแจ้งเตือนบอกเนาะโอเคคราวนี้เราไปช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะ copy ลิงก์คลิปวิดีโอของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะ ก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะทีนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านมาเช็คกันดูด้วยเนาะว่าเราสั่งซื้อหัวข้อถูกหรือเปล่านะครับมาตรงนี้ก็คือตรงใส่ลิงก์ครับตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับใส่ลิงก์ตรงนี้ก็คือเป็นลิงก์คลิปวิดีโอของเรานะถ้าใส่ลิงก์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยเนาะวิธีการเช็คนะครับว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่าครับก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับจะลิงก์เข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนครับคือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการถ้าเราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี2ช่องทางในการ ให้เราเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน QR Code ช่องทางที่2คริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยเนาะโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราแล้วกลับมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับเพื่อดูว่ายอดวิวของเราเท่าไหร่เนาะยอดวิวคลิปที่ผมจะปั๊มครับตอนนี้มันมียอดวิวอยู่ทั้งหมด19ยอดวิวเนาะ19ยอดวิวนะครับเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดวิวของเราขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือ222ยอดวิวเลยเนาะ เลขสวยมากเลยนะครับเลขยอดวิวที่ขึ้นมาก็คือ222นะครับโอเคครับสำหรับที่ปั๊มยอดวิวขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เนาะ สำหรับคนที่ ต้องการใช้เว็บไซต์หรือว่าแนะนำเว็บไซต์ให้กับเพื่อนหรือว่าให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับใช้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 5% เลยครับ 5% นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะส่วนตรงนี้ครับก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับถือว่าดีต่อคุณผู้ชมมากๆเลยเนาะส่วนด้านบนครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะทีนี้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ เมนูติดต่อแอดมินจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการซื้อคุณผู้ชมเติมเงินไม่เข้าหรือว่าซื้อบริการผิดหรือว่าใส่ลิงก์ผิดอะไรก็สามารถติดต่อได้ทุกเรื่องเลยนะครับเขาจะให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็มีให้ใส่ข้อความตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับไฟล์ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการแบบว่าแนบรูปภาพอะไรพวกนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตัวเท่านั้นเองเนาะ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ